เออเออ
Has has is my heart is my
นอนได้ เลยค่ะวันนี้
กดแล้วจ้า
เต้
ตะกร้าที่ปักอยู่เป็นตะกร้าของ
บีบีหน้าข้างหน้าน่ะมันบัง
ไม่มี
บริษัทนะ
เขาเขาเขา
เสียง
คะ ไม่ต้องกลัวของปลอมนะคะทุก
เขา
นี่
คนกดได้เลย
ที่นี่แท้เท่านั้นนะครับที่นี่นะครับแจ่มใสท่านต้องสั่งที่ตะกร้านี้เท่านั้นนะครับไลฟ์นี้
มีใครได้เท่าไหร่บ้างคะแม่กดได้สามหกศูนย์ขอบคุณค่ะ
มีใครเท่าไหร่เราเม้นมาหน่อยนะครับ
ไม่มีเสียงไม่รอสักครู่นะช่องนี้ช่องนี้มีเสียงอยู่โอเค
อ่ะพี่เจน
เอาแล้วมัน
สะ
เจน
พูดออกออกนี่ไม่ได้เหรอไม่ได้ยินเหรอหรือมันรบกวนกัน
เจน
ไม่หมายถึงว่าของหนูมันต่อไอ้นี่ไงแล้วมันน่าจะมีปัญหากับของพี่คิดว่า
แม่กดรอก่อนนะ
ช่องพี่พีเสียงหายอ่าสวัสดีหนึ่ง
คำว่า
ใจเย็นๆค่ะ
พันสี่ร้อยคนนะคะช่อง
เพลงมาแล้วค่ะเสียงสาย
โอเค
มายังจ้า
มาแล้ว โอเคค่ะ
คำว่าเกิดขึ้นที่ใด
เออ
เกิดกับไผมันบ่สำคัญ
พี่บีมรอ ออก
ได้ยิน
นี่กองอ่ะ
เอา
ไม่เฮอะพี่อู้เห็นไหมพี่ไปกดเฮ
เจอ
โอ้ได้
กดให้แล้วเด้
ให้พี่ พี่ไปกดตบมือ
แม่
เมื่อกี้
พี่กดตบฮาอะ
แม่ได้สองชุดได้ห้าสองศูนย์
พี่กดตบฮา
แรงมากตอนนี้
อ๋อสองชุดห้าสองศูนย์
ฮอตเวอร์ตบมือ
เลิศมาก
เห็นกอ
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วค่ะ
รับไปเลยครับชิ้นนี้
น้องคว่ำหน่อยมันไม่มันเป็น
ทุกออเลยนะทุกออเลยนะ
รูปน่ารักมากนะเอาจริงเนี่ยดูดิ
เออ เนี่ยอยากให้แม่ๆได้เก็บสะสมมากโอ้
พี่บีมถือนี้อยู่
เออเขาจะเป็นบีละ
อย่างกับพรีเวดดิ้ง
เอ้ยเอากดผิดจะกดกองเมื่อกี้มันจะตบมือ
เหมือน ตบตบมุกปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ปึ้งชะ
ช่องพี่พีไม่มีเสียงมายังแม่มายังค่ะ
มา มาแล้วนะคุณแม่มาแล้วเนี่ย
ผมเป็นอะไรกับ
ผู้ผู้ชาย
TikTok ผม
ผู้ชายผิวใสมากไม่เถียงค่ะแม่ไม่เถียง
อยากใส่ต้อง
ต้องดื่ม
ต้องนี้สิคะ
นี่คอลลาเจนรังนกนะฮะ
เออ
อยากจะบอกว่ามีมีอะไรที่พิเศษในใน
อ่ะระหว่าง
texture ของเขาเดี๋ยว
เออใช่ texture ของ
ใช่เราเรา
ชงให้ดู
เขา
ชงให้ดูไหมเรา
อ่าอ่าอ่า
มี
อ่า
ดูเนื้อดูเนื้อส่วน
ค่ะ
เนาะเราชงให้แม่แม่ดูดีกว่าว่าเหมือนแบบว่า
ผสมเขาแบบ
texture เป็นยังไง
เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
เนาะ
เฮ้
เรียวๆเลย
อ่ะ
รีวิว
เอารีวิว
ไปก่อน
เฮ้
รีวิว
หนึ่ง
เออทีนี้กล่องไม่มาละ
กดมุกไม่มาคราวนี้เลย
ตามสูตรงานวิจัยน้องยุกิ
อ่า
ค่ะ
ที่เราอ่าที่ที่เราคิดค้นมา
เช้าสองกลางวันสองนะคะ
นี่ค่ะอ่ะน้องชูแก้วไป
นี่
เพื่อผลลัพธ์ที่ดี
ข้างหน้าได้เลยน้ำประมาณนี้อ่ะเห็นไหมคะกล้อง
มา เดี๋ยวให้
เดี๋ยวนะ
มันจะเห็นสองช่องไหม
มาเดี๋ยวผมชงให้เดี๋ยวเขาชงให้มา
อันนี้
อ่าเห็นไหมจ๊ะ
ชงเก่งนะเนี่ยสวัสดีครับ
ธรรมดา
อันนี้ก็สดนะของหนูของหนูก็สดอยู่
หอมไหม
สองสองซองต่อน้ำแปดสิบมิลลิลิตรนะคะสองซองต่อน้ำแปดสิบมิลลิลิตร
ดู
อุ้ย
น้ำ
texture
แล้วกิน
อุณหภูมิ
ของเขา
แล้วกินหอมมากกินหอมมากนะ
ห้องน้ำเย็น
อืม
หอมไหมเอ้ยเอ้ยเอ้
ไม่คาวเลย
เฮ้ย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 ดมใกล้ไปเดี๋ยวเอ้ย
ยเอ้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 ยทำดีดิ
กินอะไรที่หอม
อ๋อมีมีกลิ่นเอ่อกลิ่น coconut
เอ้ย อืม
coconut coconut
อะดม
โอเค
อ่อนๆ
ใหม่ซีโอบอกว่าดมอีกทีนึงมันไม่ค่อยเห็นภาพไม่ชัด
<laughs>
เอ้
<laughs> อย่าดมผิดนะคะอย่าดมผิดนะ
ย ผงคอลลาเจนติดแก้ม
อุ้ย
ลองดม
เอ้ย
จริงมันหอมเอาทำเป็นเล่น
สรุปใครชงกันแน่ครับเนี่ยผมชงหรือใครชงพี่ชงแล้วเหรออ่ะนะไหนไหนดูทีอ่
ลองดู
นี่นะคะไม่ไม่ต้องตกใจว่าทำเอ้าข้นไปแล้วมันคือบอละลายจะเทียคือเขามี
า
texture รังนกในตัว
นี่ใช่
คือมันเข้มข้นคือ
ด้วย
แล้ว
มันเข้มข้น
คือมันเข้มข้นเดี๋ยวจะกินให้ดูว่าเนี่ยมานั่งขายซื้อว่าอะไรที่เขาต้องมากินอีหลีพร้อม
อ่า test เลย test เลยของ
เออ
มันแตกต่างจากตัว
จริง
นี่
เดิมยังไงหลายๆคนสงสัยมากๆจากคอลลาเจนตัวเดิมที่เป็น
สวัสดีค่
อ
กระป๋องของแบรนด์แจ่ม
ะใครเข้ามา
่า
ใสน้องยูกิ
แล้วฝากกดติดตาม
ก็คือเขามี
เขามี
ด้วยนะ
liposomal ด้วย
นี่
อุ้ยเมื่อกี้กดเกิน
อ่าและ
liposomal C แล้วก็
ไปผิดขอโทษด้วย
ที่เรานำเสนอ
นี่
ค่ะ
เลยคือตัวเวลเน็กใช่ไหม
ใช่
อ่า wellness
อ่า ตัว
แล้ว
อ่ารับรองนะคะจากญี่ปุ่นนะคะก็คือถ้าไม่ดีจริงเขาจะไม่ให้ผ่านนะแม่
นี้ ใช่
<laughs> บอกไว้ก่อนนะคะ
พี่บินเพิ่มตะกร้าอย่างฝากไปหน่อย
พูดง่ายๆว่าเรานำตัวคอลลาเจนของเวลเน็ตเนี่ย
อ่ ค่ะ
มาใส่ในตัวคอลลาเจนรังนกของเรา
อ่า
ซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก
อ่า
ทำให้ดูดซึมได้ง่าย
ดูดซึมได้ง่าย
ๆใช
ขึ้น
ขึ้นใช่
่
สอดตรงต่อตรงเขาเรียก
มาแล้วนะคะ
พูดง่ายๆว่าทานไปแล้วเนี่ยคือร่างกายสามารถดูดซึมได้เลย
อืมต่อตรง อ่ะรีวิวเป็นยังไง
อ่ะ
อร่อย
ไหน
หลายๆคนถามว่าช่วยเรื่องอะไรคะน้องยูกิ
น่ารักพีพียูกิใช่ค่ะน่ารักม
ค่ะ
เขาช่วยเรื่องอะไร
าก
อ่าช่วยเรื่องผิวริ้วรอยนะคะแล้วก็กระดูกและข้อเนี่ยผู้ใดเขาก็แก๊บก็แก๊บนะ
บ้าง นี่
เนี่ยผมเต้นยิ่งผมเต้นเยอะๆเนี่ยผมต้องดื่มนะเนี่ยวันวันละสอง
คะ เออ เออ ใช
คือพูดง่า
่
ซองนะชงเนี่ย
ยๆว่าคอลลาเจนตามท้องตลาดเนี่ยมีทั่วไปเนี่ยมีเยอะ แต่ของเราเนี่ยพิเศษกว่ายังไง
ครับ
อ๋อ
อ่า
เพราะเรามีการวิจัยนี่ไง ใช่ไหม
แล้วก็เป็นคอลลาเจนจากเวลเนส
บอกพ่อพ่อแม่เลยค่ะบางที
ใช
วันเน็กใช่
พี่กลัว
่เป็นคอลลาเจนจากเวลเน็กซ์นะ
ใช่
นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
คะ
ญี่ปุ่นนะครับผม
ไงมันเลิศตรงนี้
มันเลือกตรงนี้
มันลดตรงนี้ใช่แม่
แล้วมีไลโปโซมอน
โปสมอน
แล้วมีไลโปโซมอน
เอาคือแสบเธอปะเนี่ย
แซ่บไหม
แซ่บ
รสชาติอะกลิ่น
อุ้ยมันอร่อยนะแม่
น้องลองบอกหน่อยว่ากลิ่นเป็นยังไง ทานง่ายไหม
กลิ่นมีความมะพร้าวอ่อนๆทานง่ายค่ะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะแม่สำหรับใครที่แบบ healthy นะ
อ่าพี่พี พี่พีชงแก้วหนึ่ง
เป็นแบบ
อ่ะชงแก้ว
ใครที่ healthy หนึ่งหนึ่งซองหนึ่งซองยี่สิบแคลนะคะบอกไว้ก่อนเผื่อมีคนถาม
กำลังพอดีกำลังพอดี yes sir
พูดง่ายๆว่าตามงานวิจัยของเราก็คือเช้าสองกลางวันสองได้เลยค่ะแม่ไม่ต้องกลัวตกค้างเพราะว่าเรามีตัวไลโปโซมอนตัวนี้ดูดซึมได้ด
ใช่เช้าสองกับมันสองนะคะ
อ่าใช่
ี
อ่านี่
แล้ว
โอ้ยสิบ่สิบ่ได้ซื้อไปตุนไว้เฮียนบ่เนี่ย
อุ้ย คน คุณและคนแรงเกินคนแรงเกิน
ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาว่าคาวไหมคะน้องยูกิเป็นยัง
ไม่คาวเลยนะคะจริงๆค่ะ ปกปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าชงแบบเนี้ยเปล่าๆอ่ะบางบางบางแบรนด์เนี่ย
อ่า
กลิ่นหอม
อ่า
มันจะแบบ
จริง
อ่ามันคาว
มันคาวจนแบบมันขมคอนะแม่พี่น้อง
กลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก
<laughs> แต่อันนี้คือไม่มีความคาวเลยนะคะ
ลูกค้าถามว่ารสชาติเป็นยังไง
เนี่ยรู้ว่าดูดซึมง่ายไหมเนี่ยชุกคนแค่เนี้ยละลายแล้วเนี่ยคือละลายแล้ว
เออ
ละลายหมดแล้ว
แต่เขาจะมีความ texture ของรังนกก็คือเป็นวุ้นๆไม่ต้องตกใจว่ามันทำไม
ใช่เป็นวุ้นนิดหน่อย
อ่า มันไม่ละลายเป็นมัน
อาชนครับเอาหมดแล้ว
อ้าวน้องกินจริงนะ
<laughs> อร่อย
บอก
คะ
เกินอร่อยเกินยังไม่ได้ทันได้ชนเลย
แล้วบอกแล้ว
ไม่ว่าจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยฟื้นฟูร่างกายด้วยตัวนี้ได้เลยน้องน้องพูดให้แม่แม่ฟัง
ใช่ค่ะ อ่า บูทไปเลยค่ะแม่บูทไปเลยนะคะวันละ วันละสี่ซองละกันเช้าสองกลางวันสองนะคะนี่ ไปเลย
ใช่ มาเลิศ ดื่ม
นี่น้องกิน
กิน
หมด
จริง
จริง
แล้ว
ทำไมผิวใส ก็ตัวนี้เลยค่ะแม่
ตัวนี้สิคะแม่
มันมันกินแล้วมันแล้วมันกินง่ายมากนะ
อืม
กินแบบ
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่หวานกำลังดีหวานพอดีพอดี
คือด้วยสารสกัดที่เราใส่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่า คือแทบจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่ทำก็คือมีทั้งตัวไลโปโซมอนนะคะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีที่ดูดซึมได้ง่ายมากๆ พูดง่ายๆว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ละลายตามกระเพาะอาหารหรือละลายหายไปเลยแน่นอน
อ่า
เขาจะมีนวัตกรรมของเขาก็คือหุ้มตัววิตามินซี แล้วก็ส่งตรงเข้าสู่ลำไส้เพื่อแบบใช่ถูกต้อง
ให้มันให้มันดูดซึมอ่าค่ะ
กินแล้วผิวก็จะใสน่ารักหน้าวิงอย่างเงี้ยครับ
นี่อ่า
<laughs> ในโชว์ดิโชว์ชีโชว์ดิ
อ่ะ
ตรงกลางนี่ตรงกลาง
อ่ะกลาง
นี่มันเขาบัง
เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
บังหมดแล้ว
ใครกดตะกร้าวันนี้นะ ได้
อ่ะ
อันนี้นะ
ๆอ่านะใครใคร
มาค่ะตอนนี้ตะกร้าเท่าไหร่
ใครกดตะกร้าวันนี้มา
กดตะกร้าวันนี้นะคะนี่จะให้อันนี้ไปนะคะให้แม่แม่ไปนะคะแล้วก็มีลายเซ็นด้านหลังนะคะ
แบบนี้
คุ้มยิ่ง
นี่แบบ
เลย
กว่าคุ้มจ้ะผมยิ่งกว่าคุ้มอีกมา
นี้เลย เฉพาะอะไรนี้นะแม่อย่าลืมกดโค้ดด้วยนะคะบางคนได้ไม่เท่ากันนะคะ
ติ๊ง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 วันนี้ไม่มีกระดิ่งนะแม่วันนี้มีแต่กีตาร์
กดแล้วนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้โอเคไหม
ส่งกีตาร์มาแล้ว กดยังแม่
โอ้ช่วงนี้โอเคโอเคค่ะ
นี่เสียงชัดใช่ไหมฮะ
คุณแม่รีบเดี๋ยวหนูจะเอาตะกร้าลงนะถ้าไม่ได้โปรเนี้ยแม่รีบกดกันนะคะแล้วก็
เออ พี่คะขออนุญาตความดันกินได้ไหมคะ
ทานได้เลยค่ะ
ทานได้นะคะทานได้ค่ะ
ทานได้เลยเบาหวานความดัน
เบาหวานกินได้
อ๋อเบาหวานความดัน
อ่ะน้องน้อง
อ๋อ
ทานได้นะคะแม่
ทานได้ครับผม
อ่า
ทานแล้วโอเค
ของดีๆนะครับอยากบอกต่อ
จริงเหรอ
อุ้ยมีค่ะพี่ซีโอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไปไปเรื่อยๆเลยค่ะแม่ไปเรื่อย
เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าใครใครใครกดได้เท่าไหร่บ้างครับแม่ทางบ้านใครกดได้เท่าไหร่
แม่แม่กดมานะเดี๋ยวหนู อ่าใช่
เม้นมาบอกกันหน่อยฮะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะน้องตัวเนี้ย
ๆอ่าช่วยเรื่องผิวนะคะผิวริ้วรอยกระดูกและข้อผมเล็บ่ก็คือด้วยกันหมดเลย
กระดูกด้วยใช
อ่าแล้วแล้วเราอะอ้างอิงจากงานวิจัย
บูททั้งตัว
ใช่จากงานวิจัยเวลนิกซ์จากเช
และ
นี่
แพนิส
ก็ร้อยปีแล้วเนี่ยเขาจัดตั้งขึ้นมาจากร้อยกว่าร้อยปีแล้วนั้นเนี่ย
เออ ก็คือถ้าไม่ดีจริงไม่ปล่อยมาค่ะ
พูดง่ายว่าทั่วโลกยอมรับ
ใช่
ใช
และหลายแบรนด์ต้องการมากแต่ได้ยาก
่
อ๋อ
มาก
ส่งส่งกลับไปตรวจแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ผ่านนี่คือก็ได้ส่งได้
ก็ทำใหม่
เปลี่ยนสูตรกลับมาใหม่
ๆใช่ทำจนกว่าทาง
ใช่จนกว่าจะดี
คิดเอาดิ
สถาบันเขาจะยอมรับ
จนกว่าจะได้มาตรฐานของเขา
คิดเอาว่าคุ้มขนาดไหน
เขาค่อยปล่อยออกมา
เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่สั่งไปทานวันนี้เชื่อมั่นและไว้ใจได้เลยว่าทานแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลง
ดู
อ่
แน่นอน
และที่สำคัญคือนี่คนการันตีอีกคนหนึ่ง
า ใช่พี่เอชยานะคะ
<laughs> พี่เอชยาพร้อม
พี่ชยาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็
วันวันนี้หนึ่งสองได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามเก้าศูนย์
ใช่แล้วก็พวงกุญแจ
แต่แต่ปกตินะแม่ปกตินะหลังซองอ่ะห้าเก้าศูนย์นะคะซองเนี้ย
มีสามสิบสองวันนี้
อืม
อืม
โปรโมชั่นที่นี่ที่แรกเฉพาะ
พอไลฟ์นี่เลยเฉพาะ
เฉพาะ
ไลฟ์
ไลฟ์นี้
ไลน์นี้
นี้
คุ้มมาก
อ่าตัวเนี้ยเพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็ไลฟ์ที่นี่ก็คือเป็นพี่พีพีกับน้องยูกิครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นจะเดือดนิดนึง
โอเค
แล้วก็วันนี้ค่ะใครที่ตะกร้าตอนนี้มันเป็นตะกร้า
ก็พี่หยิบอันนี้ให้น้องน้องนั้นถือหน่อย
สองห่ออยู่
น้องน้องยูกิใช่ไหม
อ่า
อ่าทุกคนค่ะรีบกดนะคะเดี๋ยวก่อนที่ว่าโปรจะหมดเนาะ
แม่แม่กดเลยเชื่อผมคุ้มมากอร่อยด้วย
สั่งแล้วจ้าพียูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสามารถสั่งไปให้คนที่คุณรักได้นะฮะ
อุ๊ย ขอ อันนั้นอันนั้นอันนั้นเข้า
โอเค
อันนั้นเข้าเลยแล้วไหมอันนั้นอ่ะมันน่ารักเกินอ่ะ
อ่ะอันนี้คือเซ็ตใหญ่
อ่ะ
ฮะ
โปรอยู่ที่นี่เอามา
อุ๊ย
อย่าเพิ่งให้ดูก่อนให้ดูแต่ว่ายังไม่บอกเราวันนี้เราทำ
ให้ก่อน
เฮ้ย
เสื้อมาให้
เฮ้ย
ด้อมด้อมแฟนคลับของ
แต่เอาเสื้ออันนี้ออกอ่า
พี่พีกับน้องยูกิน่ารักมาก
น่ารัก
อ่ะดู
อ่า
ใครอยากได้ไหม
เออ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 
เออ เอออ่า
อ่า
มันก็คือฟอนต์งานแทนเธอข้างล่างเหมือนจริงนะพี่เหมือนฟอนต์แบบ
อ่า
แต่แต่แต่
แมรี่มีว่ะ
แต่แต่
วันนี้ ใครที่สั่งหลายเซตมาก
มันน่ารักจริง
ค่ะ
ที่สุดเราจะเอาเราจะมีเสื้อเนี่ยให้ให้ให้แฟนคลับไปเลยเพราะฉะนั้นสมมุติว่าหนึ่งคนสั่งไปทั้งหมด
เออ
สิบตะกร้าแล้วแบบ
อ่า
ก็คือจะเอาเสื้อให้ให้เสื้อไปเลย
โอ้สิ
เอาอย่างนี้
แต่ว่าที่ได้แน่ๆก็คือพวงกุญแจถ้าสั่งวันนี้คือได้เลย
ใช่ได้ได้ได้ทุกออเดอร์
ทุกออเดอร์
โอเค
แต่ถ้าสำหรับใครที่
ค่ะ มียอดสั่งซื้อมากที่สุด
มีมียอดสั่งซื้อเฉพาะบุคคลมากที่สุดก็คือได้
อ่ะ
แล้วแล้วเราต้องถึงอันถึงสิบไหมครับหมายถึงแบบว่า
อันนี้ไป
อ่ามีจำนวนจำกัดนะคะเสื้อค่ะจำนวนจำกัดนะคะ
ถ้าไม่ หรือว่าหรือว่าเยอะที่สุดก็คือได้ได้เลย
สิบคน
มียอดสั่งซื้อมากที่สุดสิบคน
สิบคน
อ๋อมียอดสั่งซื้อมากที่สุดสิบคนจำกัดสิบท่าน
อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะได้
สิบท่านสิบท่าน
สิบ
เสื้อ
เท่านั้น
ท่านเท่านั้น
โอเค
เสื้อน่ารักมากนะ
นะคะ
เสื้อน่ารัก
ฟอนต์งาน
น่ารัก
มาก
แต่ง
จริง
พิเศษเลย
ผ้าดีด้วยเนี่ย
ฟอนต์งานแต่ง
เหมือนจริงอะ
กลัวมองไม่เห็นแล้วสกรีนเขาแบบว่าชัดมากนะแบบดู
เออ น่ารักเนาะ
รายละเอียดเห็นหนวด
ไหนไหนทำนะ
เออเออเออ
ผมเลยอะ อ่ะอ่ะ
ทำนะ
เออ ทุกคนค่ะอย่าลืมรีบกดนะคะ
มุมไหน ฮะ
อ้าวแล้วกล้องอีกอันนึง
หนูอะเอาเอาจริงนะตอนเนี้ยคนดูเท่าไหร่แล้วถ้าถ้าหัวใจ
แม่แม่กดไปเลยคุ้มมาก
มันดูยังไงอะ
เจ็ดตอนนี้สวัสดีเจ็ดร้อยคนด้วยนะ
นู่นเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
เจ็ดร้อยคน
นะคะ
ใครที่เข้ามาก่อนนะครับฝากเคาะใจแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผม
ทุกคน เรามีเกมให้เล่นด้วยนะวันเนี้ยจริงๆทีมงานเตรียมเกมมาให้น้องๆเล่นกัน
อ๋อ
อ่
ด้วย
เล่นกันสองคนเหรอคะหรือว่า
า
ใช่ค่ะเดี๋ยวตบมือให้เป็นกำลังใจ เราจะเราจะ
<laughs> มากันตั้งเยอะเลยสองคนเนี่ยพี่เราต้องเล่นด้วยกันหมดสิ
เล่นกันสองคนเดี๋ยวนั่งดู
โอเค
พี่พี่ขาขอ
ใครแพ้โดดน้ำอย่างเงี้ย
ขออันนั้นหน่อย
เดี๋ยว
ไอ
นี่น้องมีงานไปต่อนะครับเนี่ยน้องจะไป
อะไรนะ
ขึ้นร้องแต่น้องจะมาร้องที่นี่ก่อน
ข้างหลัง
อยากได้เสื้อแม่กดเลยค่ะแม่แม่จิ้มเลย
ผ้าดีจริงเนี่ยอันนี้ไซส์ S นะ
โอ้ยรู้เลยอันนี้
ว้า
ถือจานมาคือรู้เลย
อันนี้คือ
ให้แบบทำให้แม่แม่ดูความน่ารัก
ว้าว อ่ะอ่ะถึงกี่ตะกร้าดีกว่าถึงกี่ตะกร้าเราก็จะเล่นเกมนี้ดูดีกว่าอ่ะมาเรามาเรามาถึงกี่ตะกร้าดีกว่าอ่ะ
อ่ะ ใช่ ทุกคนอยากเล่นเกมอยากดูอันนี้ไหมมันต้องกี่พี่นุ๊กให้กี่ตะกร้าดีเราจะเล่นเกมอันนี้
อ่า
คนทางบ้านอาจจะเดาออกนะครับว่าคือเกมอะไรนะครับผม
เออเราเตรียมมาให้เราเตรียมมาให้
<laughs> นี่นะครับคือ
เสิร์ฟความน่ารักนานๆจะได้แบบไลฟ์ปกติใช่ไหมคะ
ใช่
อ่
เออ
ค่ะ
า
อยากออกงานบ่อยๆแม่กดกดนะแม่
แม่แม่งานน้องเยอะมากนะคะแล้วก็มีตัวช่วยก็คือตัวคอลลาเจนตัวนี้แหละเขาเรียกอะไรอ่ะทานไปแล้วตัวนี้มันมีรังนกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากๆใครที่ทำงานหนักนะคะข้อต่อไม่ดีหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวระดับเซลล์
ใช่ฟื้นฟู
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้คือแบบตอบโจทย์มากเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆดูแลผิวถึงระดับเซลล์เลยไม่งั้นพี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอชยาไม่น่าเด็กขนาดนี้ทุกคน
ใช
อ่ะ
ค่ะ
่
นี่นะใครที่สิบท่านแรกอ่ะสิบท่านแรกที่กดที่กด
ค่ะ สิบท่านแรกที่
กดมาก
พิเศษพิเศษหน่อยกดมาพิเศษพิเศษก็คือได้ไป
ออเดอร์ ใช่ เสื้อดีมากน่ารักด้วย
ไปงานกับน้องไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลากไปค่ะ
เออ
ใครถามครับ
จริงเหรอ
ใครถามกดตะกร้าดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลากไป
ใครถามกดกดเลยนะฮะเอาเรามาเรามาพักดีกว่า
อ่ะ ซีโอบอกแล้วว่าถ้าสั่งเซตเนี้ย
ห้าห้าสองศูนย์
ใช่
ห้าสองศูนย์
กี่เซตนะคะ
แล้วแล้วนิด
สามเซตคน
อันนี้แจกไหมครับเนี่ย
เอาเอาเสื้อไปเลย
อ๋อถ้าสั่งถ้าสั่งเซตห้าสองศูนย์สามเซตก็คือเอาเสื้อไปเลย
ใช่
ใช่
ไม่จำกัดว่ากี่โคกี่อ่ากี่ตัว
ไม่จำกัดว่ากี่ตัวเออป้าซีโอ
ใช่ไหมเนาะเอางี้เลิศไหมแม่
ซีโอเลิศมากขอบคุณค่ะ
ขึ้นแล้วตะกร้า
ตะกร้า
ขอบคุณครับ
ขึ้นแล้ว
ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะห้าสองศูนย์ถ้าคุณแม่สั่งสามเขาเรียกอะไรออเดอร์
สามออเดอร์
ก็คือได้เสื้อไปเลย
สามออเดอ
ได้เสื้อเลยสามเซต
เสื้อ น้องโชว์เสื้ออีกรอบได้ไหมคะ
อ่าได้ครับมาแล้วกระดูก
มา
<laughs> มาไงเนี่ย
เอาอยากให้เห็นแบบข้อไง
กระดูกเอานี่ไง
อ่
ข้อข้อเออ
ตอนข้อตามกระดูก
า
ข้อต่อไงไงมันสำคัญนะสำหรับคนที่แบบยิ่ง
นี่ไง เราก็
เออ
คอลลาเจนอ่ะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพออายุเยอะคอลลาเจนตรงนี้ไม่มีปุ๊บกระดูกกระดูกอะสบกันโดยตรง
อายุอายุ อ่า
อ่ามี
เพราะว่ามันไม่มีการ
โรคประจำตัวทานได้ไหมคะ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
แล้วก็มีลมไหมที่มันต้อง
พี่นก
อุ้ยสั่งแล้ว
มีลมเข้า
พี่นก
เลิศ
เออได้
พี่นก
อ๋อ
คนสั่งแล้วสั่งแล้วมีคนสั่ง
พี่นก
ขอบคุณ
ว้า
แล้วนะคะพี่ได้เสื้อแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอคอลลาเจน
ขอบคุณครับ
เลิศมากตบมือ
ค่ะ
หนึ่งซองไว้ตรงนู้น
คุณแม่สั่งแล้วคุณแม่ได้เสื้อเสื้อน่ารัก
ช่องน้องยูกิไม่เห็น
แล้วนี่
มากนะได้สามออเดอร์จ้า
โอเคใช่ โอเค
สามออเดอร์
เราจะมาเรียนชีวะไหมฮะ
ลองอ่ะอ่ะเราลองเราลองอธิบาย
เราจะมาเรียนชีวะ
โอเคโอเค
หน่อยว่าข้อต่อกระดูกของคนเราเนี่ยพอมันไม่มีคอลลาเจนตรงกลางใช่ไหมคะพอมัน
อธิบาย เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ไม่ผลิตอ่ะมันจะมีผลิตผลิตและเสริมสร้างกับผลิตและสลาย
ใช่
พี่นกค่ะ
ค่ะ
อืม
เราต้องพออายุมากปุ๊บร่างกายอ่ะมันไม่มันไม่สร้างแล้ว
กินให้มันซึมเข้า
พี่ตองสกูป
มันสลายอย่างเดียว
อืมใช่ใช่ใช่
พี่นกหน่อย พี่นก
ใช่เราเลยจำเป็นต้องทานคอลลาเจนเพื่อไปเสริมในตัวนี้มันเป็นการทานที่มันมันถึงจะเข้าไปได้โดยตรง
ขยับเข้ามาอีกนิดนึง ขยับไปโอเคขยับโอเค
อ๋อก็คือซึมเข้ามาตรงนี้เลย
ถูกต้องค่ะก็คือเหมือนเติมคอลลาเจนให้กับข้อต่อ
ซึมมาข้อต่อนี้เลยเนี่ยเวลาที่แบบว่ายกแขนแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยฮะเนี่ย
เข่าข้อ
พี่นก
เข่า
ไม่
พี่นก
อ่
ค่อยดี
ด้วยเวลา
อีกนิดนึ
า
เดิน
คนกดสั่งน้องตาลเยอะมากตอนนี้
งออกขยับออกนิดนึง
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
สั่งแล้วสั่ง
อย่า
สั่งแล้ว
ครับ
แล้วค่ะ
ลืมนะคะแม่
สั่งแล้วกดกดเยอะเลย
อันนี้ผมมาผมมาพาเรียนชีวะก่อนนะฮะเราจะมาเรียน
แม่แม่กด อย่าลืมอ่ะฝากบอก
ช่อง
เริ่มเรียน
แม่แม่กดยืนยันออเดอร์ให้ด้วยนะ
น้องยูกิ
แม่อย่าลืมกดยืนยันนะ
คะ
ช่องน้องยูกิกดสั่งได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
คะแต่เราอย่ายืนยันกันนะ
มาค่ะ
เดี๋ยวให้น้องยูอธิบายเรื่องชีวะก่อนนะฮะ
ไม่ใช่พี่นุก
อ่า น้องยูมา
ยากเลยทีนี้
พี่นุก
เอาผมแล้วกันด้วยความที่แบบผมเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับแล้วผม
ออกออก
อ่าใช่ค่ะ
แบบใช้ใช้แบบร่างกาย
อ่า
เอาออก
เยอะซะ
อ่าอ่าทุก
เอาออก
ส่วนใหญ่
ส่วน
เอาออก
เนี่ยครับ
ทุกส่วน
เออออกอีกออกอีกโอเค
ผมต้องแบบต้องกิน บำรุงใช่เพราะแบบ แก่ไปเนาะ
เด็กอ่ะ เด็กอ่ะมันมันสร้าง
มันก็
แต่
ใช่มัน
นี่ไง
พอไว้สามสิบขึ้นมาแล้วปุ๊บ
สร้างดีกว่า
มันไม่สร้างแล้วมันสลายอย่างเดียว
ผมผมเสียใจคำนี้มากเลยเด็ก
เด็กเออแต่ใครเป็นคนทำป้ายเนี่ยพี่
เด็กกว่า
เด็กกว่าแล้วไง
เด็กกว่า
เลขาค่ะตบมือ
เอ
เด็กกว่า
เลขาคนทำป้าย
เด็กกว่าแล้วไงรักได้ไหมล่ะเฮ้ย
รักแล้วกดแล้วยังคะ
เอาระวังกระดูกกันระวังกระดูกกันระวังกระดูก
สรุปสรุป
เออ
อ่ะ
กระดูกก็คือไม่ได้พูดอะไร
อ่ะ
ถือว่า
ถือไว้ ถือไว้
ถือไว้
ถือไว้ให้ดู
โอเค
ให้ให้ดูพี่ๆไงมันสำคัญจริงๆว่าแบบว่าอยาก
ว่าประมาณนี้
อ่ะแม่แม่ขาหนูอ่ะย้ำหน่อยว่าจะได้เสื้อเนี่ยต้องทำยังไงคะพี่บี
จะแบบค่อยได้ไปแบบมันสำคัญจริง
อ๋อ ตะกร้าห้าสองศูนย์นะคะ ใครใครกดสามออเดอร์ต่อท่านนะคะ
ๆครับ
ก็คือเอาเสื้อไปเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่จำกัดจำนวนนะคะ
ได้เลยค่ะแม่ ไม่จำกัดจำนวน
คุ้มเกินนี่
ไม่จำกัดว่ากี่ตัวคือพูดง่ายๆว่าถ้าแม่กดห้าสองศูนย์สามออเดอร์วันนี้แม่รับเสื้อไปเลย และเสื้อน่ารักมากไม่มีที่อื่นหรอกนะมีแค่ที่นี่ที่เดียว
ใช
ใช่ใครใส่ตัวนี้ไป่ดูคอนเสิร์ตนะครับน้องจะบอกว่ามายืนแถวหน้าได้เลย
เออ
และเก๋ไม่เหมือนใครและเก๋ไม่เหมือนใครนะคะตัวเนี้ย
เดินมาจับมือผมเอามาผมเซ็นให้ตรงหน้าเวทีเลยบอกว่าใส่มาเนี่ยมา
น่าสั่งหรือยังแม่
สั่งแล้วงับเขาบอกสั่งแล้วงับ
เสื้อน่ารักอยากได้ไหม
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
สั่งแล้วนะเสื้อน่ารัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อยากได้ก็คือกดตะกร้าคอลลาเจนรังนกเวลเน็กของเรา
เสื้อน่ารักเสื้อน่ารัก
ขอบคุณครับ
นะคะ วันนี้นะของแบรนด์แจ่มใสนะคะห้าสองศูนย์สามออเดอร์ก็คือได้เสื้อน้องไปเลย
อ่ะรู้สึก
มา
นี่
น่ารักมากงานแต่งเวอร์
โอ้
คุณ
เติร์ดเติร์ด
คุณพี่ปันปันช่องน้องยูกิบอกว่าห้าร้อยห้าสิบจำนวนสามออเดอร์สั่งเข้ามา
ว้าว
เลิ
แล้วโอ้เลิ
เอ๊ะขอบคุณแม่ปันขอบคุณแม่ปัน
ศ
ศมาค่แม่
ด้วยนะ
เลิศมากเลิศม
ค่ะเรียกอะไรนิดนึง
ขอบคุณแม่ปันด้วยจ้า
าก
สั่งหรือยังไหนใครสั่งแล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยเร็วเดี๋ยวจะให้เล่น
อยากกินฟิชโชจัง
เดี๋ยวจะให้เขากินทาโร่ฟิชโช
หิวอ่ะ
อะไรเนี่ย
ปลาเส้นปลาเส้นใช้ปลาเส้นอ่าปลาเส้นปลาเส้น
ปลาเส้นอ่ะ แก่มากพูดปลาเส้นอ๋อโอเคขอโทษขอโทษ
ปั่นอุ้ย
sorry
Gen อะไรคะ Gen Z หรือเปล่า
มี ปัญหาแล้วมีปัญหา
Gen Z หรือ
เจ็ด
มีปัญหาทีมงานแล้วตอนนี้มีปัญหาทีมงานแล้ว
เปล่า เราเป็น Gen Z เราจะไม่พูดเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
อ่ะโอเค
เราจะไม่พูดเปอร์เซ็นต์นะคะ
แม่ขอโทษ sorry
ยิ่งแก่ยิ่งมันนะครับเขาบอกยิ่งแก่ยิ่งมันนะฮะ
ไปแล้วนะ
เออบ่เป็นหยังดอกทุกสิเทากับตาฮักคือเก่านั่นล่ะ
กะทีนะฮะ
เอ้
นี่
ย
เกมนี้ผมชนะครับ เกมเกมเกมนี้ผมชนะฮะ
โอ้โห พี่ปันปันเลิศมาก สามร้อยเก้าสิบ สั่งเข้ามาอีก ห้า ออเดอร์วู้
ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เขาถามว่าอยากได้รูปวันนี้ทำยังไง
แม่ลืมมาเสื้อไหมพวกผมเซ็นหน้าฟันนะ
ย้ำย้ำพวงกุญแจหน่อยย้ำพวงกุญแจ
นี่อันนี้ได้ทุก
เออ
หน่อยได้ทุกออเดอร์แม่
ออเดอร์นะคะได้ทุกออเดอร์นะคะแม่
แม่กดตะกร้าสามเก้าศูนย์วันนี้แม่ได้พวงกุญแจพร้อมรูปน้องแล้วก็ลายเซ็นเป็นรูปคู่นะคะ
แต่ชูชูชูไม่เห็นชูไม่เห็น
เห็นไหมเอ่ย
ใกล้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 เห็นไหม
บางคนได้ถูกสุด
ความความรีวิวมันมัน reflect ความเห็นอ่า
อ๋อ
อ๋อรี
นี่
โอ้ไกลมาก
เห็นบอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปโชว์
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวซูมเพราะว่าเรามี
โอ้โห
โอ้ยโอ้โหเขามีระบบซูมนะครับ
ระบบซูมที่ โอ้โหย
ระบบ อัตโนมือ
เห็นไหมเห็นกันชัดไหม
น้องตกเฟรมอ่ะเห็นไหมอ่ะให้ดูรูปก่อน เห็นไหม
ซูมได้ยังไงพี่
ซูมแล้วมันได้แค่นี้
โอเค sniper นี่ครับ
อืม
เห็นไหม
น่ารักอ่ะ เห็นไหมแม่อยากได้ก็คือกดตะกร้าสามเก้าศูนย์ได้รูป
แม่ อ่ะรูปนี้ยังไม่ชัดนี่รูปนี้รูปนี้
พวงกุญแจ และลายเซ็น
รูปนี้ นี่ชัดแจ๋วนี
ความความความ
่
reflect อ่าโอเคเลิศ
One
อยากได้ไหมอ่ะ
star
ขออนุญาตออกนะคะ
I'm waiting
คุณแม่น้องตกเฟรม
you
สั่งวันนี้สามเก้าศูนย์ก็คือได้พวงกุญแจรูป
อ่ะนี่
คู่แล้วก็ลายเซ็นนะคะ แต่ถ้าสั่งตะกร้าห้าสองศูนย์สามออเดอร์ก็คือได้เสื้อ
ได้เสื้อตัวนี้นะคะนี่
นี่น่ารักมาก
ทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันฮะ
คุณแม่ อ่าเออใช่ใช่
เออเออทำไมต้องเป็น
อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่
เออทำ
ทำไมต้องทานตะวัน
ทำไมต้องเป็นทานตะวัน
ใช่
มัน
ผม
มันแปลว่ารักเดียวใจเดียวค่ะแล้วมันก็เหมือนเป็นเป็นสัญลักษณ์ของคนญี่ปุ่นด้วยที่แบบว่าไม่รู้หนูน่าจะแบบในสายเลือดหนูชอบดอกทานตะวันด้วย
อุ้ยไม่กดแล้ว
อ๋อ นี่ไง เราก็นำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่
เออ
แล้วหนูก็มีลายสักอยู่ตรงนี้ <laughs> เป็นดอกทานตะวัน
เอ้ยทำไมกดกองทำไม
เฮ้ย
<laughs> กดเสียงเฮสิพี่
ตบมุกตบมุกตบมุก
อ่ะตบ
รักเดียวใจเดียวนั่นเองความหมายของเขา
รักเดียวใจเดียวนั่นเอง
อ๋อก็คือดอกทานตะวันจะแหงนหน้ามองพระอาทิตย์ประมาณนี้อธิบายพี่เขาจะเข้าใจด้วยบอกทานตะวันรักเดียวแต่เดียว
ใช่
เราต้องมองหน้าดวงมองดวงอาทิตย์
ก็ใช่มันถ้าถ้าแปลเป็นคนก็คือรักเดียวใจเดียว
อ๋อ อ๋อโอเคครับเขินนั่นเนี่ยบอกผมหรือเปล่าเนี่ย
บอก
ไม่
ใช่จะบอกใครล่ะ
เออ
<laughs> อันนี้มาเข้าดอกทานตะวันต่อ
เขินกันเองแล้ว ทุกคนขาเขาเขินกันเองแล้ว เกมยังไม่ทันได้เริ่มเลย
ไม่ไม่
ไม่อยากจะคิด
ไม่ไม่ผมกำลัง
จริงๆมันต้อง
กำลังคิดคำพูดตามอยู่
หวาน
เออ
แม่ แม่สามารถใส่เสื้อตัวนี้แล้วไปหน้าเวทีแล้วเขาจะเห็นแม่ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นนะคะห้าสองศูนย์สามออเดอร์คือได้เสื้อไปเลยไม่จำกัดนะ
อ่า
รอทุกคนใส่มาหานะคะ
เออ
ผมจะเซ็นให้
เออ
<laughs> ผมจะเซ็นให้ต่อ อย่าลืมพกปากกามาด้วยนะ ผมผมกำลังเด้งอยู่พี่พี่สามารถเอามาให้หน้า
พี่นุก
เล่นเองเคิร์นเองเนาะ
เวทีได้แล้ว ไม่คิดภาพตามเออมันน่ารัก
อ่ะมา คอลลาเจนพี่เอชยานะคะด้านหลังเนาะแม่แม่ถามเดี๋ยวนะ
แม่กดเลยแม่
แม่ยิ้มจนฟันแห้งแล้วค่ะ
ถ้าอยากให้น้องมาไลฟ์คู่กันอีกนะคะวันนี้ถ้าตะกร้าแตกก็คือ
เอ
ซี อี โอ ให้มาไลฟ์ด้วยกันอีกรอบนะ
อตะกร้าแตกก็คือมามาอีกแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยกันกดนะคะแม่แม่ขา
แม่กดเลยจริงๆมันแบบ
ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะน้องยูกิคอลลาเจน
ฝากกดหน่อยฝากกดหน่อย
เออเรื่องผิวริ้วรอยค่ะแล้วก็กระดูกและคอ
ข้อต่อ
ใช
ใช่แล้วก็เล็บผมด้วยอืม
่
เป็นคอลลาเจนที่ผสม
กด
ใช
รังนก
แล้วมันดูดซึมไวด้วยนะครับจากการวิจัยนี่ผ่านวอนิชมา
่
เวลเนสนี่ตัวนี้
แล้วนี่ใช่จากแบรนด์ญี่ปุ่น
ใช่
ที่เขาการันตีมาก็ยิ่งกว่าร้อยร้อยปีเลย
ใช่ค่ะ ใช่คือเขาเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรสถาบันที่มีงานวิจัยอะ
สถาบัน
อ่า
รองรับเยอะที่สุด
อ่า
รองรับใช่
และทั่วโลกยอมรับ
อืม
ว่าของเขาเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดค่ะแล้วเรา
กว่าจะได้มานะครับเนี่ยใช่ไหมพี่กว่าจะได้มา
เนาะลำบากมากใช่ค่ะ
กว่าจะผ่าน
กว่าจะผ่านนะพี่คิดเอาดิถ้าไม่ผ่านเขาส่งกลับมา
ใช่ <laughs> แล้วก็ทำใหม่แล้วส่งไปใหม่อีก
อืมคิดเอาดิส่งค่าส่งเท่าไหร่อ่ะดูพี่ได้มาแล้วเนี่ยพี่ก็กดเลยเชื่อผมนี่กดไปแล้วดิ
มันดีจริงๆนะแม่มันดีจริงๆเอาค่ะอ่า
ไม่ร้องไม่ร้องเพลงไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
<laughs> ฝากแม่แม่ยืนยันออเดอร์ให้พี่หน่อย
อ่า
แม่อย่าลืมกดยืนยันให้หนูนะคะ
มาค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าอัดจบอะไรนี้อัดไม่ได้ราคาเดิมแล้วนะ
เดี๋ยวผม
ไม่ได้ราคาเดิมแล้วก็ของ
เออ
เออ
แถมอะค่ะจะไม่ได้แล้ว
ดูสิ
ใช่ก็แล้วก็จะไม่ได้แล้วเพราะว่าเพราะฉะนั้นแม่เพิ่มลงปุ๊บแม่กดยืนยันเลยแม่
นะเนี่ย นี
สำหรับใครที่กดได้นะครับเม้นมาบอกหน่อยด้วยว่า
จริ่ง
โจ๊กโจ๊ก
ได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่กันบ้างนะจ๊ะ
ใช่ไงหนูกำลังดูอยู่ห้าหมื่นกว่าแล้ว
เฉพาะไรนี้เท่านั้นนะของแถม เท่าไหร่กี่กี่ตะกร้าพี่เราก็จะกินปลาเส้นอยากกินปลาเส้นกันเลยนะ
กินเลย หยอกเล่นพี่โลกกินตะกร้า เดี๋ยวดูให้
อ่ะเรามาร้องเพลงกัน
โอเคได้สามเก้าศูนย์ได้สามหกศูนย์ค่ะ
อ่ะร้องเพลง แม้แต่ถ้า
โอ้โหรีบกดเลย
ชิว
รีบกดเลย
สบายดีเลย
หิวมาก
นะคะแต่ถ้าอยากได้เสื้อนะอย่าลืมนะคะห้าร้อยอ่าห้าสองศูนย์สามออเดอร์
ห้าสองศูนย์สามออเดอร์ต่อท่านนะคะ
ก็คือได้เสื้อที่น้องถืออยู่ก็คือเป็นเสื้อเขาเรียกอะไรเสื้อพีทีมแบบ
พียูครับเสื้อพี
วิวาพรีเวดดิ้งเวอร์
ยู นะครับ
อ่าน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวให้ร้องเพลงขั้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะคะระหว่างรอแม่แม่กด้ตะกร้านะคะ
ได ได้ค่ะได้
เอ้ยมีเพลงที่น้องแต่งด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่เป็นอยากโปรโมทเลยเป็นเพลงที่น้องแต่งเองแล้วก็เขียนเองเลย
จริงเหรอที่นี่ที่ที่ ที่นี่ที่เดียวที่แรกเลยปะชอบคำนี้มากที่นี่ที่แร
อืม
<laughs> ที่นี่ที่แรกที่นี่ที่แรกที่ร้องสด
ก ที่นี่ที่แรกอ่ะได้ไหม
อ่าอ่าอ่าได้ได้
เอาเบาๆเอาเบาๆก็ได้
อ่า
คนใช้เสียงเยอะ
มามา
เอ้าคอร์ดไหน
เออ
<laughs> ไม่ก็ก็เขาจะฟังสดๆเขาจะฟังสดๆไง
ยังไงมือกีตาร์ยัง อ๋อ เป็นย้อนใจแต่งเลยหาแข้งบ่เคยเพื่อใจ มอบหักให้ไป แล้วอายคือบ่เห็น ค่า ใจน้องคนนี้มันพัง บ่เหลืออย่างแล้ว อายจ้าเหลือเพียงน้ำตา ที่คอยปลอบใจ ห่างๆ
ส่วนส่วนนะ แปลว่าอะไรพี่เอามาแปลดีกว่ามาแปลว่าอะไร
เออ
อ่ะ
คำว่าใจแต่งแปลว่าอะไร
เออเออเออ
ใจแตก
ใจแตงใจแตงอุ๊ย
ใจใจอะไรนะ
ใจแตกซะแล้ว
ใจใจแต่ง
ใจแต่งพี่ใจแต่ง
ใจแต่ง
เหมือนกับเป็นการที่
มันเหมือนชอบแต่ง
เออเนี่ยถ้า
คิดไปเอง
อ่าใช่เหมือนกับเออคนอีสานไหมเนี่ย
แม่จ้ะ
เฮ้ยโอ้ยพี่เขารู้เห็นไหมจริงไหมเนี่ย
ไม่
ใช่ไหม
เป็นเป็น feel ประมาณว่ามันคล้ายๆแบบของที่เอามาดัดแปลงอะ
ใช่
อ่า
ค่ะคล้ายๆรถแต่งกันสินะมันมันก็จะพังเร็วแต่ว่า
เนาะ
อืม
ด้วยความหัวใจอะเขาเรารักเขาเราก็อยากจะแบบดัดแปลงมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะให้พร้อมที่จะรับกับทุกความรู้สึกสำหรับเขา
ชี
แต่งเอง
คนเดียว
นี
นะนี่เขี
เ
่เออ
ยนเองนะเนี่ย
ออ
มามาเสียงหัวมา
เขียนเองนะเนี่ย
ความรู้สึกมันลึกมาก
เป็นไงครับเป็นไงครับนี่โฆษณาของผมนะครับผมมาโฆษณา
แม่แม่ค่ะตอนนี้ลูกค้าเรายังไม่กดยืนยันออเดอร์กันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่กดยืนยันออเดอร์ใช่ไหมพอลงไลฟ์มันจะปรับเป็นราคาหนึ่งเก้าแปดศูนย์ทันที
อ๋อ ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นแม่แม่นะคะใครที่ใส่ไว้ในตะกร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยเนาะเพราะว่าเราจะต้องอ่าเขาเรียกอะไรล็อกพวงกุญแจ
ใช่ เราจะต้องล็อกของที่จะให้ไปด้วยนะคะแม่
ใช่เขาจะได้
แล้ว
นะ
ครับ
ราคามัน
คะ
ผม
ก็จะดีดขึ้นเลยทันทีนะแม่นะอยากให้น้องมาไลฟ์อีกก็
กันมากดให้แล้วก็แบบ
ยืนยันให้หนูหน่อย
กดเดี๋ยวนี้แม่
ยืนยันให้หน่อยนะค
นะคะแม
ก่ ดยืนยันสองซองได้
ะ
หาแน่
สามสิบ
ได้สามสองสี่จ้า
เลิ
ใช่โอ
เลิศมา
้
ศคุณแม่
ก
ขอบคุณพี่แคทด้วยนะขอบคุณพี่แคทนะ
ขอบคุณค่ะ
แคทเลิศมากยืนยันออเดอร์หรือยังคะ
เนี่ยพี่แคทอยู่อยู่ที่เดียวตึกหมีอยู่
ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่อยู่ตึกอยู่ตึกเดียว
ต้องการแบบแตะเท่าไหร่
อ้าวเหรอ
กับหมีพี่ใช่พี่แคทบอกเจอหมีบ่อยตาย
อันนี้คือ ของแม่นี่ก็ได้รับมอบหมายมาให้ทำ
เฮ้ ย
พี่แคทเนี่ยพาน้องมาแล้วกดเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้ <laughs> ไปส่งให้
แม่แม่อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ให้ด้วยนะคะตัวนี้กินดีจริงๆแม่แล้วทาน
เอาเวลาคอมเมนต์เรามาคอมเมนต์กันบ้างหน่อย
ค่ะ
ง่ายมากๆตัวคอลลาเจนของเรานะคะคือพี่ชายาแล้วก็แบรนด์แจ่มใสตั้งใจทำ
อยากกินอีกเลยอ่ะกินอีก กินเพิ่มได้ไหมพี่
อ่
กันมาก
ชงเลยนี่ตาดิกินแก้วเลย
า อยากส่งมอบสิ่งดีๆให้กับแฟนๆแล้ว
เออชง
อ่าชงให้ดูเลย
กันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะแม่วิธีทานนะคะสองซองต่อน้ำสามสิบมิลลิลิตรนะคะ
สิ่งดีๆอยากบอกต่อ
แปดสิบลูกแปด
แล้วก็ อ๋อแปดสิบมิลลิลิตร ไปแล้วสมองสมองแปดสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็เช้าสอง
อ่ะชงโชว์เลย
มา
นะคะกลางวันสองนะคะ
ดูเนื้อของเขา
นี่
อันนี้แปดสิบมิลลิลิตร
ให้ดู texture ของเขาค่ะ
นี่
เออ
สองซองเช้าสองซองกลางวัน
ซูมฮะกล้องนี้ฮะเปิดแดงฮะกล้องนี้ซูมฮะ
อ๋อ sorry
ตอนนี้เพิ่งยืนยันออเดอร์มา
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยกล้องนี้ด้วยอ่ะมา
สโลเองด้วย
เออกล้องกล้องนี้อัตโนมือเหรอแม่
มาให้ดูใกล้ๆกล้องนี้อัตโนมือค่ะ
เราไม่ทอดทิ้ง
ยืนยันออเดอร์มาเท่านี้เองแม่แม่น่าจะ